บนฐานนะครับส.พรพิมล บางนี้จูดอยู่บ้านคันไดไงนะครับ องศาแงนข้อตั้งนะครับ อ้าว เขาเมฆนะครับ ใช่เนาะ คือบ่เห็นเนาะ จุดใดเนาะ เมียงหนานะครับ พลิกท่าไม้ก่อนนะพี่น้อง เออ เดี๋ยวให้ศูนย์จับเวลาบอกตำแหน่งก่อนนะครับ ขาวหนาหนา ใช่เนาะ
ขาวเป็นแท้ครับหางแสด้านซ้าย สองร้อยสี่สิบห้าไป ขาวไล่ครับในหางจะได้ขาวไล่ บางโตเต็มลำรถระดับเบาๆระดับนิ่ม ผมมีพ่อจะทำ
เห็นบ่ ฟ้ามันจะฮอนห้าร้อยป่ะ
ไฟจักองศาเลยจังเห็นแล้ววะ
จักบ่บอกตำแหน่ง
บ่บอกตำแหน่งไว้ว่า
อ่า
องศาอยู่เมฆก้อนใดบ่ว่าเว้ย
บ่ฮู้ตำแหน่งบั้งไฟนะพี่น้องตอนนี้ อยู่ไสน้อ ฝากข้าวบางใส่น้อ
ไอ้ไอ้ไอ้ร้องให้ผมเลยเด้อ ฮัลโหลครับ บอบอไอ้ร้องให้เล่นไหมครับไอ้ร้องให้ผมเล่นไหมเพราะว่า เงินผมเรียนไปหาพันเห็นแม่นบอ ผมผมโตมากว่าที่ราคามันมันมันตื่นลงมาเลยเป็นบ่ล่ะ เออปัจจุบันนั่น
โว้ยต่ำเลยเนาะ
แม่นปัจจุบันเขาเอาเชิงร่องร่องเชิงกันบ่ที่นี่เพราะเขาจะพยายามบ่แม่นผมจะพยายามเอาทุนไปน่ะแหม
สถิติเลยเนาะ
มันต้องร่องมันต้องร่องอันอันร่องเชิงมันบ่ สั้นร่องร่องร่องฮะ อันร่องร่องไหนแล้วของร่อง
ห้าร้อยห้าคะแนนนะครับส.พรพิมลนะครับสถิติใหม่นะครับห้าร้อยห้าคะแนนครับโอ้ยขอโทษพี่น้องหาบังไฟบ่พอนะครับ